สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มาส่องสุบ่อนพี่น้องจ๋า แกงผักหวานหม่อแรกของปีค่ะพี่น้องจ๋า แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะ ไข่มดแดงล้วนๆ เด้อค่ะพี่น้องจ๋า ผักหวานนิดเดียวค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าแกงไข่มดแดงค่ะ ซิมก่อนค่ะ ยังหน่อยมาซิมดู ปากบ่มีรสชาติ มันซิมดู ก็ใส่นิดหน่อยก่อน ใส่ใบนางรักก่อนค่ะ ซิม มาซิม มาบ่วงมาซิมเบิ่ง ผู้สาวน้อยซิมก่อนค่ะพี่น้อง นั่นนะบ่วง ให้ตักใส่ให้ ให้น้องแบมซิมก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เอานัวอันยัง เอาซิมเบิ่ง นางเอกประจำช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่นะ เป็นจั่งใด นัวยัง พอดีเนาะ มันบ่สุก จะไปเก็บมาทำไมมันไม่สุก ไปเอาใส่ไหนเด้อ นี่ แซ่บเลยพี่น้องคะ น้องแบมมาแซ่บล่ะ แซ่บล่ะคือจบเนาะ ลดเสียง ลดเสียง ลดเสียงเด้อ มันอยู่ในห้องกินไป ดำ ลดเสียงเด้อ เข้าโทรศัพท์เด้อ เข้าโทรศัพท์เด้อ ลดเสียงโทรศัพท์นั่นน่ะ มันเข้า นี่ เอา แบม แบม มาหยิบเส้นนี้ก่อนลูก มาหยิบเส้นนี้ก่อน หยิบต้นหอมลง อันก็ใบนางรักลงหม้อนี่ หยิบลงไป หยิบลงไป เออ นั่นแหละ เปิดตัวลูกสาวพี่น้องจ๋า บ่ได้เปิดมานานนี่ ลูกสาวเลี้ยง ลูกสาวแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ 16 ปีพี่น้องจ๋า จีบได้ค่ะ เปิดโตลูกสาวคน ลูกสาวบ่ได้เปิดโตนี่ไปเอามาอยู่นำนะพี่น้องเอ้ย สุกแล้ว จบแล้วนี่ จบแล้วพี่น้องจ๋า ปิด เร่งไฟจักหน่อยก่อน แล้วก็ปิดเลย นัวเลยเนาะ ใส่น้ำหลายดอกซ้ำนี่แหละ ใส่ต้นหอมผักชี โอ้ ใส่อันนั้นลงไปได้ ต้นหอมกับใบนางรักลงไป คือจบเลยพี่น้องคะ ปิดแก๊ส ให้เพิ่นเดือดก่อนค่ะ ปิดแก๊สคือจบแล้ว เพราะว่าปากแพรวาเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย มันบ่รู้รสชาติเลย มันอยู่ซื่อนี่ล่ะ ปิดแก๊สก่อนบัดนี้ จ้ะพี่น้องจ้า นี่เอิ้นว่าแกงไข่มดแดงค่ะ ซื้อไข่มดแดงมาสาม สี่ ห้ากระทงค่ะ ห้ากระทง เขาว่ากระทงละ 100 บ่สิเอาแท้ๆ เอา 250 ก็เอา เพิ่นว่าห้าตะกร้า นี่ ซื้อมาแต่ฝั่งลาวนี่พี่น้องจ้า แกงไข่มดแดงของเราค่ะ <coughs> บานอยู่บ่ เน่าบ่ ฮะ ฝาดตัวเพิ่นได้แก่แห้งมันเนาะ ได้ไปเก็บมา บ่เน่าเนาะ
บ่
เออ โอเค แกงไข่มดแดงหม้อแรกของปีจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปเบิ่งตอนพ่อใหญ่กินเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ